สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ 7:30 น.เราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ วันนี้เรามีอีเวนต์สำคัญตอน 19:30 น.นะครับเป็นตัวเลขของ Nonfarm นะครับ อันนี้เป็นการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับถ้าเราดูความแรงนะครับเป็นความแรงสูงนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมันจะมีตัวเลขของอัตราการว่างงานนะครับแล้วก็ ค่าเฉลี่ยการจ้างต่อชั่วโมงนะครับสองค่าแรกเนี่ยแนวโน้มก็คือถ้าเรา มองนะครับตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์ไว้แถวนี้นะ ค่าแรกนะครับคาดการณ์ไว้ที่ 0.3 นะครับค่าล่างคาดการณ์ไว้ที่ 100,000 กับ 6,000 ตำแหน่งนะครับถ้าตัวเลขจริงออกมากกว่า 0.3 หรือ ตัวเลขจริงออกมากกว่า 106,000 ตำแหน่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นบวกกับดอลลาร์นะครับแต่สำหรับค่าล่างจะมองต่างนิดหนึ่งนะค่าล่างเนี่ยมันเป็นการว่างงานนะตัวเลขที่น้อยกว่าคาดการณ์นะคาดการณ์ไว้ที่ 4.1 นะถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่า 4.1 นะฮะก็จะเป็นบวกดอลลาร์ นะครับแต่ว่าถ้าเวลาตัวเลขมันออกมานะครับตรงกันข้ามเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นลบกับดอลลาร์นะครับความยากง่ายจะอยู่ตรง นะครับถ้าตัวเลขมันเป็นทั้งบวกทั้งลบเนี่ยมันจะเกิดความผันผวนในราคาทองคำ นะครับลักษณะอาจจะเป็นลักษณะของการที่ถ้าจากลงมาเนี่ยเขาอาจจะลากกลับก็ได้หรือจากวิ่งขึ้นไปเสร็จก็จะทุบลงมาก็ได้ในช่วงเวลาสั้นๆ นะครับเดี๋ยวถ้าตัวเลขออกมาผมอัปเดตทีละกันนะว่าจะมองยังไงนะเพราะว่าเกมมันค่อนข้างจะเร็วนะครับ ยิ่งเวลาตัวเลขมันมาทั้ง3ค่ามาพร้อมกันเนี่ยความยากมันอยู่ตรงที่ความผันผวนจะเกิดขึ้นนะครับแต่กรณีที่ตัวเลขมันออกในทาง เป็นลบกับหมดนะครับเป็นลบกับ ตัว USD ทั้งหมดเนี่ย XAU มันน่าจะมีแรงซื้อกลับแรงๆ นะครับทางกลับกันถ้าตัวเลขมันเป็นบวกกับดอลลาร์ทั้งหมดนะ XAU จะโดนขายแรงๆเนี่ยมันมีโอกาสแบบนี้มีโอกาสเป็นทั้ง3เคสนะครับแต่ตอนนี้ นะครับตัวเลขมันยังไม่มาพอตัวเลขไม่มาเนี่ย ผมคิดว่าก็ เราก็ต้องดูการให้ดีไปก่อนนะครับสำหรับทุ่ม 30เนี่ยสำหรับทุ่ม 30มันก็จะมีอันนี้เลยนะครับถัดมาหลังจากนั้นเนี่ยนะมันจะมีตัวเลขของFinal Manufacturing PMI นะครับแต่ Impact เนี่ยมันอาจจะเหลืองๆก็ไม่มากนะครับ ถัดมาจาก Impact เหมือนกันก็คือตัว3 ทุ่มนะเป็น ISM Manufacturing PMI นะครับถ้าดูตามสีเนี่ยมัน Impact ใกล้ๆกับ ตอนทุ่ม 30นะครับเดี๋ยวตัวเลขออกทีละช่วงอัปเดตไปทีละกันนะเพราะว่าแต่ละช่วงมันสะท้อนในราคาไม่เหมือนกัน นะครับ sentiment มันก็จะต่อกันนะทุ่ม 30นะครับ2ทุ่ม45แล้วก็3ทุ่มอันนี้ห่างกันแค่15นาทีนะครับอันนี้อาจจะต่อเนื่องกันเลย นะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับทีนี้กลางวันนะ เมื่อเช้าเนี่ยผมมองว่า มันอาจจะมีเด้งบ้างนะ ครับเมื่อเช้าเนี่ยถ้าใครดูทันผมคิดว่ามันน่าจะเด้งมาส่วนพวกนี้ได้ นะครับ51 53 58นะครับ63แต่ปรากฏว่า เมื่อกลางวันมันไปติดอยู่ประมาณสักโซน58แล้วเริ่มถอยลงมานะครับถ้าใคร มองเมื่อเช้าออกเนี่ยนะครับ นะครับอันนี้ของคุณจันนะครับแกบอกว่า ถามว่าพอจะถึงไหมนะครับ55 60นะครับ อันนั้นถ้าเป็นแบบนี้มันถึงนะเมื่อกลางวัน นะครับแกถามผมตอน 7:59นะครับของคุณชิ66 65นะ ของคุณชิไม่ถึงนะของคุณธมนไม่ถึงนะ ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูล่าสุดกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็ส่งรูปนี้ไปใช่ไหม สันนิษฐานว่า มันก็มีโอกาสจะเป็น ทิศเด้งก่อนนะครับคือในกรณีที่เรา confirm แนวโน้มเนี่ย ในกรณีที่ไม่สามารถยืนเหนือโซน63ได้เนี่ยอันนี้แหละคาดว่า มันก็จะเป็นเด้งเพื่อจะลงมาต่อนะตอนนี้เหมือนจะลงมาอยู่นะครับแล้วเรามีข่าวตอน 19:30 ใช่ไหม20:45 21เนี่ยต้องตามดูนะครับ นะทีนี้ผมไปดูกราฟตอนนี้เลยนะว่าตอนนี้มันอยู่ตรงไหน นะครับ ที่มองก็คือบน MT5 นะครับ เมื่อเช้าก็คือชุดที่เด้งไปตรงนี้เนาะ ที่ผมขยายไปเนี่ยผมมองแบบนี้อยู่ นะครับจุดสูงสุดของคืนวาน นะครับแล้วก็ที่ย่อลงมาทำโลขาแรกไว้ที่ภาคค่ำนะครับแล้วก็เด้งไปตอนหัวค่ำๆนะ ไม่ผ่านไฮ แล้วมันทิ้งลงมาเนี่ยไอตอนนี้มันเด้งไป นะครับตอนแรกมองว่าจะเด้งไปทาง ทิศทางนี้แหละนะครับแต่ มันจะไปได้สัดส่วนไหนนะครับก็ไปติดอยู่ประมาณ58นะ แล้วก็เริ่มจะถอยลงมาไอ้ที่ถอยลงมาเนี่ยลองเช็คคร่าวๆดูนะมันเป็น sideway down เนี่ยมันก็โอกาสจะลงแบบนี้ นะครับถ้ามันคือการย่อก็โอกาสจะลงมาประมาณนี้40นะครับ38แล้วก็เด้งกลับ นะครับแต่ถ้าลงมันจะหลุดตรงนี้ฮะนี่ลง นะครับถ้าหลุดลงนะครับก็ลงก็จะต่ำกว่า30นะต่ำกว่า31ซึ่งเป็นโลก่อนหน้า นะครับทีนี้ถ้ากรณีที่ไม่สามารถกลับไปยืนเหนือหัวนี้แล้วนะ เราอาจจะวัดเป้าหมายลงแบบนี้ครับ เราจะวัดเป้าหมายด้วยการเทียบจาก high 2นะ low 3นะครับแล้วก็มาวางที่ชุดเด้งนะครับถ้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้มันใช่คลื่น4ไหม ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ นะครับถ้าเป็น low 4มันจะลง low 5ตรงนี้นะครับซึ่งมีโอกาสจะลงมาเนี่ยครับ31นะอันนี้ประมาณ26นะครับลึกกว่านั้นมี15นะครับจริงๆลึกกว่านั้นน่ะที่ฟิโบ100มันน่าจะประมาณ07 นะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าอันนี้มันก็จะเป็นคลื่น5เนี่ย โล5นะครับแต่ถ้าไม่ใช่มันจะเด้งกลับเนาะ ถ้าเด้งกลับเนี่ยโซนถัดมามันจะอยู่ไหนครับ มันก็จะไปทาง2773นะครับอันนี้พูดทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะถ้า737แล้วกลับไปยืนเหนือ90คือขึ้น นะครับ มันมีโอกาสเป็นทั้งหมดนะผมก็พยายามมองอยู่ว่ามันเป็นแบบไหนแน่เพราะว่า ในภาพรองมัน มีโอกาสเป็นทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ แต่ว่าเวลาเรา confirm แนวโน้มเนี่ยถ้าหลุด low คือลงนะ ถ้าหลุดตรงนี้คือลง นะครับตรงนี้31นะคือลง นะครับแล้วก็ถ้าเบรกกลับไป นะครับ ถ้าเบรกผ่านหัวนี้ไปมีโอกาสขึ้นสูง นะครับจากเนี้ยก็จะมองมีโอกาสขึ้นสูง นะครับอันนี้เป็น XAU นะ เดี๋ยวเขียนข้างบนดีกว่านะครับ XAU นะครับ Time Frame H1 นะครับแล้วก็ขาวนะ แดงนะครับ 1930 Nonfarm เดี๋ยวเขียนตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวดูไม่เห็นนะครับ ดอกจันเลยฮะ1930 Nonfarm นะครับแล้วก็ถัดมาอยู่ช่วง20 45นะ แล้วก็ 2100นะครับ อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวแค่ไปดูก่อน นะครับก็ เดี๋ยวนะคำอธิบายดูละเอียดในคลิปแล้วกันนะ เดี๋ยวผมคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวคือตอนนี้คลิปผมยังไม่ได้อัพเข้าไปให้พวกเรานะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ไปก่อน นะครับ XAU นะครับถ้าหลุดนะ ครับ2731ลงต่อนะครับ 26นะครับ16หรือ07นะครับ ถ้าไม่หลุด นะครับ2725นะครับมีโอกาสเด้ง2757ได้อีกครั้งนะ นะครับคาดว่า ราคานะครับแกว่ง ในกรอบ2757ถึงนะครับ2725ก่อนข่าวออกนะ ก่อนข่าว Nonfarm ออกนะ นะครับนะครับตอนนี้ ไม่มั่นใจนะครับว่า ข่าวจะออกทางไหนนะ นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นบวกหรือลบกับทองนะครับเดี๋ยวถ้ามองPA ออกนะ ให้อีกครั้งนะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะไอเดีย XAU ภาคค่ำนะครับเดี๋ยวหลังข่าวตอน 19:30 ออกเนี่ยมันจะตอบอะไรได้มากกว่านี้แต่ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยมันมีโอกาสเป็นทั้ง 2-3 เคสที่ว่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมพยายามรีบอัปเดตคลิปให้เร็วที่สุดนะกันนะเดี๋ยวดูรายละเอียดทีนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ